กลุ่มที่สอง บรรยาย บอแล้ว นะครับ ก็จะนำมาสู่การปรับปรุงตนเองปอที่สี่ก็คือว่าปรับปรุงนะครับ การที่สำคัญที่สุดคือเรามา น้อมถวายพระพรชัยแก่พระองค์ภาที่เราเรียกกันติดปาก ครับวันนี้ก็ หมายความว่า ได้ทั้งสถาบัน ศาสนาและก็สถาบันพระมหากษัตริย์ เราในเนื่องในปวงชนชาวไทย เราต้องประพฤติดีปฏิบัติดีเพื่อเทิดทูนสถาบันนะครับนั้นเราในฐานะอยู่ในตรงนี้ดีพูดดีแล้วก็ทำดีด้วยนี่ถึงเรียกว่าสามดีไม่ใช่ทีวีนะครับแต่ว่าเป็นการปฏิบัติ นั่นแล้ว นี่ก็น่าชื่นชมนะอาจารย์ว่านะ นั่นแล้วถือเป็นมงคลก่อนจะจบปีการศึกษาไม้ก็ไม่ทันเหี่ยวนะครับ แต่แล้วแต่อาจารย์จอมนะครับอาจารย์เห็นเขาพูดไปอย่างนั้น นั้นก็ เราก็วันนี้เนื่องในฐานะที่ เราไม่ได้เป็นนักเรียนนะครับวันนี้เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม สิบตำรวจโทสิบตำรวจเอก แต่ว่าพอ อายุสิบเก้าปีนู่นตรงนี้มาเวิร์กพอยต์เข้ามา มาถ่ายทำกิจกรรมเกิดขึ้น เราเลยบอกว่าทั้งดีทั้งดีและภายในดีทั้งภายนอก ดีภายในก็คือการคิดดีพูดดีทำดีที่ดีภายใน ดีภายนอกก็คือว่าการพูดออกไปมอนี่เป็น ประเทศที่ เราก็ได้ฉันนมเปรี้ยวทุกวันฉันชาเขียวฉันชาเย็นทุกวัน ตอนนี้พยายามเตรียมชาเย็นและชาเขียว ถ้าก็อยากกินรอ รอ เราก็จะเห็นคนแล้ว เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีเงินที่จะไปนู่นนี่อาจารย์พูดสิ่งเหล่านี้ขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อเราได้ โรงเรียนเราตรงนี้ไป ต้องเสียไหนอันนี้ ไม่รู้จำไม่ได้อยู่ จดแต่ไหนอันนี้ด้วย ว่าไหนจำไม่ได้อ่ะ อันนี้มันหมายความว่า ปกสถาบันนี้ เราเป็นสถาบันที่แปลกกว่าเพื่อนในจังหวัดตรัง เพราะ ก็เรียกว่า ยูนิฟอร์มของเราเนี่ยโดดเด่นนะครับ ยูนิฟอร์มเนี่ยของถ้าของเด็กทั่วไปนี่มันจะมี ลูกเสือ ชุดกีฬาสี ชุดแฟนตาซี แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ หรือว่าวันสุดท้ายถ้าปัจฉิมนิเทศจะมีสีประจำเสื้อสีขาวเต็มไปหมด แต่พวกเรามียูนิฟอร์มนี้ ตั้งแต่บวชจนถึงมรณภาพนะครับยูนิฟอร์มนี้ทั้งหมด ไม่มีเปลี่ยนอย่างอื่นไปได้ นอกจากไปอยู่นิกายของจีนหรือญี่ปุ่นเนี่ยใส่เสื้อคลุมไปเลย แต่ว่าเราอยู่โรงเรียนอย่างนี้เรายูนิฟอร์มเดียวกันที่สำคัญเราเน้นเรื่องคุณธรรมการเรียนเราไม่มีคุณธรรมมีอะไรเกิดขึ้น งบประมาณก็ไม่ตกสู่ท้องถิ่นทั้งหมด ถ้าเป็นคุณครูไม่มีคุณธรรม เด็กที่จบไป ไม่มีคำว่า จริยธรรมไม่มีคำว่า knowledge หรือว่าความรู้แก่ตนเองครับ เป็นที่รักและเคารพของประชาชน แต่ถ้าตราบใดที่เราไม่มีคุณธรรม ข้าวสักเม็ดไม่มีใครมาถวายเรา น้ำสักแก้ว ไม่ตกถึงท้องเราแล้วสำเนียง เดี๋ยวพระอาจารย์ไม่มีคำว่าอัญชลี พนมมือครับ นี่ทดสอบนะ กราบ สองกราบ สามกราบ ประกอบชลี อภิวาท ประกอบชลี วันทา อภิวาท เออชื่นใจ นี่นะ
ความมันของโรงเรียนมีอย่างเป็นอย่างไรบ้าง
ครับก็อาตมาภาพขอเจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัท ก่อนอื่นเลยอาตมาภาพนี่เป็น ในฐานะรองผู้อำนวยการโรงเรียนสิทธิธรรม พระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาซึ่งเป็นโรงเรียนที่เปิดสอนเฉพาะพระภิกษุสามเณรเท่านั้น แล้วก็มีการเปิดสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมต้นจนถึงมัธยมปลายก็คือ ประถมหนึ่งถึงประถมหกเขาว่างั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนเหล่านี้ต้องบวชและก็บรรพชาเป็นสามเณรทั้งหมดถึงจะมาเรียนได้ โรงเรียนนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนที่เปิดโอกาสทางการศึกษา ให้เยาวชนที่ไม่มีทุนการศึกษามาเล่าเรียน เปิดมาแล้วประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงปัจจุบันนี้ ได้มีผู้จัดการก็คือท่านเจ้าคุณพระประสิทธิโสพล เป็นทั้งผู้จัดการเป็นทั้งเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นผู้รับใบอนุญาต ดังนั้นโรงเรียนก็ได้ทำการเรียนการสอนเป็นภาคปกติก็เรียกว่าแผนกสามัญแผนกธรรมและก็แผนกบาลี ดังนั้นช่วงนี้จะมีข่าวว่าการโพสต์ประชาสัมพันธ์แต่ละป้ายแต่ละอย่างเนี่ยมันสอดคล้องกับการเมืองปัจจุบัน เนื่องจากว่าในปัจจุบันก็มีการหาเสียง แต่ว่าทางโรงเรียนก็หาเสียงเหมือนกันแต่หาเสียงให้คนมาเรียนในทางธรรมให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลยเป็นที่สนสนใจในสื่อโซเชียล ทำให้เป็นที่ตื่นตาตื่นใจเพราะว่าใช้ อ่าเรียกว่าโอกาสตรงนี้ในการประชาสัมพันธ์โรงเรียนทำให้เป็นที่รู้จักงั้นถ้าใครสนใจ เรียกว่าในป้ายตั้งแต่เบอร์หนึ่งก็คือเริ่มตั้งแต่ชั้นมหนึ่งถึงมหก ถ้าใครสนใจที่จะศึกษาทางพระพุทธศาสนาโรงเรียนสิทธิธรรมวัดประดิษฐิชัยเปิดโอกาสให้เยาวชนได้มาค้นคว้าศึกษาหาความรู้ในทางธรรมะเพื่อเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันให้เป็นชีวิตที่ประสบสุขอาตมาภาพก็ ขออำนวยพรเจริญพรทุกคนทุกท่านที่สนใจแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คนมาเรียนกันเยอะๆณโรงเรียนสิทธิธรรมขอเจริญพร
นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายเรียนฟรีทั้งหมด
ฟรีทั้งหมดตลอดปีตลอดไปเหมือนอาตมาเองก็ฟรีทั้งหมดเหมือนกัน ก็เคยจบจากโรงเรียนนั้นเหมือนกันแล้วมาเป็นรองผู้อำนวยการ อ่า
หลังจากที่เราโพสต์ลงโซเชียลไปแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้าง
แล้วก็ มี feedback ก็คือเสียงตอบรับญาติโยมสาธุการกันเยอะมากยิ่งเฉพาะวันนี้เนี่ยมามีโรงเรียนมีโครงการปฏิบัติธรรมเพื่อถวายพระพรชัยแก่พระองค์ภา ให้พระองค์นั้นมีพลานามัยสุขภาพที่แข็งแรงยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นโรงเรียนเลยส่งเสริมกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมตรงนี้เหมือนกันวันนี้
อันนี้จะมีการปักป้ายด้วยไหมคะหรือว่าแค่โพสต์ลงโซเชียล
อ่าโพสต์โซเชียลก่อนถ้าปักป้ายเดี๋ยวไปทับกับป้ายอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกไม่ถูก
อ๋อ เดี๋ยวกลัวเข้าใจผิดนะคะ ขอบคุณ
<laughs> อ่าเจริญพร